ครับเรามาเจอกันในตอนที่ 5 แล้วนะครับของบทนี้นะครับ บทตอนนี้เนี่ยผมก็จะขอแนะนำถึงฉนวนที่ใช้งานนะครับ ตัวอย่างฉนวนในอุตสาหกรรมที่ยกมาให้ดูวันนี้เนี่ยก็จะเป็น ฉนวน 2 แบบนะครับ แบบแรกเนี่ยเป็น ฉนวนกันความร้อน นะครับที่ใช้ ภายในบ้านนะครับ ใช้ในบ้านนะครับ แล้วก็แบบที่2เนี่ยก็คือฉนวนอุตสาหกรรมนะครับ คราวนี้เพื่อให้มันใช้งานได้จริงเนี่ยผมก็เลยยกตัวอย่าง ตัวฉนวนจากแคตตาล็อกจริงๆมานะครับ คราวนี้เนี่ยผมเอาฉนวนเขียวกรีนทีเนี่ยมาให้นักเรียนดูนะครับ คราวนี้ฉนวนโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะทำมาจากวัสดุ 2 แบบนะครับ ก็คือ ไฟเบอร์กลาส โทษนะครับ ไฟเบอร์กลาสไอไฟเบอร์กลาสเนี่ยภาษาไทยเราเรียกฉนวนใยแก้ว นะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือฉนวนใยหิน นะครับฉนวนใยหิน ฉนวนใยหินเนี่ยเราเรียก rock wool นะครับ ก็จะทำมาจาก2แบบนี้ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังเมื่อตอนก่อนๆนะครับ ฉนวนพวกนี้เนี่ย มันมีลักษณะเป็นเส้นเล็กๆนะครับ เวลาโดนมือโดนแขนนี่มันก็จะคันนะครับ เวลาเข้าไปในปอดมันทำให้เราเป็นมะเร็งนะครับ เวลาเราแก่ตัวไป เพราะฉะนั้นก็อย่าสูดดมโดยตรงนะครับ คราวนี้ในอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็ป้องกันการสัมผัสโดยตรงเหมือนกันนะครับ วิธีการเขาคือเขาจะหุ้มฟลอยด์อลูมิเนียมไว้เห็นไหมฮะ ส่วนนี้ฮะคือส่วนที่เป็นฟลอยด์อลูมิเนียม ฟลอยด์อลูมิเนียมเนี่ยมีวัตถุประสงค์2ประการนั่นคือการประการแรกคือป้องกัน เราไปจับโดนตัว ฉนวนโดยตรงนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้คัน กับประการที่2ก็คือตัวฟลอยด์พวกนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่ช่วยลดการแผ่รังสีความร้อนด้วยนะครับ ก็จะทำให้ฉนวนเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับ เอาละครับ นอกจากสมบัติเกี่ยวกับเรื่องของวัสดุแล้วนะครับ สมบัติที่สำคัญอีกประการหนึ่งฉนวนก็คือความสามารถในการป้องกันความชื้นนะครับ คือมันจะต้องไม่ดูดความชื้นนะครับ เพราะฉะนั้นในอย่างในแคตตาล็อกนี้เนี่ยก็จะมีคำว่า สารไฮโดรโปรเทค นะครับ ซึ่งเป็นสารที่มีคุณสมบัติช่วยลดการอุ้มน้ำแล้วก็ไม่ดูดความชื้น คราวนี้ทำไมถึงต้องมีตัวนี้นะครับ ก็เพราะว่า ตัว ฉนวนเนี่ย มันจะเป็นฉนวนที่ดีได้ก็ต่อเมื่อ มันไม่อุ้มน้ำครับนะครับ ฉนวน2กลุ่มนี้นะฮะ ฉนวน2กลุ่มนี้ที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ย จะเป็น ฉนวน ที่ดี ฉนวนที่ดีคือนำความร้อนได้ไม่ดีนั่นเองนะฮะ จะเป็นฉนวนที่ดีได้ เมื่อ มันแห้งนะครับใช้คำว่ามันแห้งแล้วกัน นะครับถ้ามันเปียกเนี่ยมันจะเป็นฉนวนที่แย่ก็แปลว่ามันนำความร้อนได้ดีเลยนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมฉนวน ที่เราใช้กันความร้อนในบ้านเราเนี่ยใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยมันบ้านเรากลับมาเริ่มร้อนอีกรอบหนึ่งนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นเพราะว่าฉนวนพวกนี้เนี่ยมันดูดเอาความชื้นในอากาศไปเก็บไว้ในตัวมัน นะครับก็ทำให้ฉนวนเปียกขึ้นเรื่อยๆพอฉนวนมันเริ่มเปียกขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็กันความร้อนไม่ได้ละนะครับดังนั้น สมบัติเรื่องนี้ก็เป็นสมบัติที่สำคัญเวลาเราเลือกใช้ฉนวนนะครับก็คือถ้าฉนวนตัวนั้นไม่ชอบน้ำหรือดูดน้ำไม่ได้ดีเนี่ยก็เป็นฉนวนที่น่าใช้นะครับเพราะจะทำให้อายุการใช้งานเนี่ยมันมีความยาวนานมากขึ้น นะครับอันนี้ก็จะเป็นแคตตาล็อกฉนวนที่ได้แนะนำให้ดูตัวแรกนะครับคราวนี้ นอกจากปัจจัยเรื่องของ คุณสมบัติในเรื่องของ ความ เกี่ยวกับเรื่องของการดูดน้ำการอุ้มน้ำแล้วนะครับมันมีสมบัติอันหนึ่งที่นักเรียนต้องดูด้วยเวลาเลือกใช้นะครับก็คือค่า K value นะครับค่า K value ก็คือค่าความต้านทานความร้อนที่คุณเรียนมานะครับตัว K value ตัวนี้เนี่ยมีหน่วยเป็น วัตต์ต่อเมตรเคลวิน นะครับยิ่งค่า K value มีค่าน้อยเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยก็จะยิ่งเป็นฉนวนที่ดีมากขึ้นเท่านั้นนะครับผมโน้ตไว้ตรงนี้นะครับก็ ยิ่ง K น้อยนะครับยิ่ง K น้อย ยิ่งเป็น ฉนวนที่ดี นะครับถ้ายิ่ง K ยิ่งน้อยค่ายิ่งเป็นฉนวนที่ดีมากขึ้นนะครับส่วนค่า R value ตัวนี้ก็คือค่า Z ของเรานะครับ R value ตัวนี้ก็คือค่า Z ของเรา เวลาเราเอาไปใช้คำนวณเนี่ยเราก็เลือกเอาค่า K พวกนี้นะครับชุดนี้ไปใช้ในการคำนวณได้ นะครับ อันนี้ก็จะมีดีเทลให้ดูนะครับว่า ฉนวนแต่ละชนิดเนี่ยมันมีค่า K เท่าไหร่อย่าง Stay Cool เนี่ยก็จะมีค่า K เท่ากับ 0.038 นะครับแต่ถ้าเป็น มีฉนวนเยื่อกระดาษติดเข้าไปด้วยนะครับ ก็จะเป็น 0.040 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ๋อขอโทษครับไม่ใช่มีฉนวนเยื่อกระดาษครับคือถ้าเป็นฉนวนจากเยื่อกระดาษนะครับค่า K จะเป็น 0.040 แต่ถ้าเป็นฉนวนเนี่ยทำมาจากแผ่น bubble foil นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 0.039 นะครับก็เขาพยายามจะโชว์ให้เห็นว่า Stay Cool ก็มีค่า K อยู่ที่ประมาณนี้อย่าลืมนะครับค่า K ยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับยิ่งเป็นฉนวนที่ดี นะครับ ตาข้างล่างพวกนี้นะครับเป็นตามมาตรฐานอุตสาหกรรม นะครับที่ทำการทดสอบตามมาตรฐานของเขานะครับ ตัวที่เห็นตัวแรกตัวนี้คือ ASTM นะครับเป็น American Society of Testing Material นะครับอันนี้ก็จะเป็นมาตรฐานที่ใช้ในการทดสอบวัสดุเป็นหลักนะครับตัวอื่นๆก็ตัวนี้สำคัญนะฮะบ้านเราก็ต้องใช้มอกนะฮะเป็นตัวนี้ นะครับเอาละครับตอนนี้สำหรับฉนวนในบ้านเนี่ยก็ได้แนะนำให้ดูแล้วนะครับผมสรุปสาระสำคัญนะครับเวลาเราจะเลือกดูฉนวนจากแคตตาล็อกเนี่ยเราต้องดู1ก็คือดูวัสดุนะครับ ฉนวนนั้นทำจากวัสดุอะไร นะครับประเด็นที่2ก็คือดูการเตรียมผิวนะครับการเตรียมผิว นะครับเป็นฉนวนที่ ปิดด้วยฟลอยด์ไหมนะครับปิดด้วยฟลอยด์ก็คือแผ่นอลูมิเนียมนะครับ ปิดด้วยแผ่นอลูมิเนียมไหมปิดกี่ด้านนะครับปิดกี่ด้านอะไรบ้างนะครับ ครับเดี๋ยวลบนิดนึงนะครับ ปิดกี่ด้านนะครับ นอกจากการเตรียมผิวแล้วเนี่ยก็จะเป็นค่า K ของมันนะครับค่าการนำความร้อนมันมีค่าเท่าไหร่ ครับตัวสุดท้ายที่ต้องดูก็คือว่าไอตัว ฉนวนนั้นเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานไหนบ้างนะครับ ก็ดูประมาณ4ตัวนี้นะครับคราวนี้ไอ้มาตรฐานตัวหลังเนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับ มาตรฐานตัวหลังเนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่า เวลานักเรียนไปซื้อขายของในโครงการเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผู้ซื้อเขาจะกำหนดด้วยว่าวัสดุนั้นเนี่ยต้องเป็นไปตามมาตรฐานไหนหรือว่า follow มาตรฐานไหนนะครับ ถ้าเขาต้องการว่าวัสดุที่ใช้ต้องได้รับการรับรองตามมาตรฐานมอก.ก็ดูตัวนี้ฮะมีตานี้ก็โอเคใช้ได้แต่ถ้าเขาบอกว่าไม่ได้นะครับวัสดุนั้นต้องเป็นไปตามมาตรฐาน BS อะไรก็ว่าไปอันนี้ก็ต้องดูตัวนี้ นะครับถ้าเป็นไปตามมาตรฐาน ASTM ก็ต้องมีตา ASTM รับรองนะครับถึงจะโอเคว่าใช้ได้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกรณีของฉนวนอุตสาหกรรมดูบ้างนะครับ ปกติแล้วในอุตสาหกรรมเนี่ยก็มักจะนิยมหุ้มฉนวนพวกท่อนะครับงั้นฉนวนที่ใช้ในอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเป็นกลมๆอย่างที่เห็นในรูปนี้นะฮะ เพื่อที่จะเอาไปล้อมครอบท่อได้นะครับตัวอย่างที่ยกมาให้ดูเนี่ยจะเป็นฉนวนสำหรับหุ้มท่อน้ำร้อนแล้วก็ท่อน้ำเย็นนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยฉนวนจะไม่ได้เป็นฉนวนลอยๆอย่างในรูปนี้นะอันนี้เป็นฉนวนเปล่าๆปกติแล้วก็จะมีการเคลือบผิวหรือว่าปิดผิวไว้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือวัสดุปิดผิว นะครับนี่คือวัสดุปิดผิว ก็โดยปกติแล้วก็จะต้องมีวัสดุปิดผิวด้วยเพราะว่าถ้าไม่ปิดก็อย่างที่ได้เล่าให้ฟังขอโทษนะครับ อย่างที่ได้เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้คือถ้ามันอยู่ลอยๆอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะดูดความชื้นจาก อากาศ เข้าไป นะครับพอดูดเข้ามานานเข้านานเข้ามันก็เสียสภาพการเป็นฉนวนนะครับมันก็จะเสียหายเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีวัสดุปิดเพื่อช่วยให้มันดูดความชื้นได้น้อยลงนะครับเพื่อให้ความชื้นมันเข้าไป อยู่ในตัวฉนวนได้น้อยลงด้วยนะครับก็อย่างในแคตตาล็อกนี้เนี่ยก็จะเห็นว่า บุไว้ถึง5ชั้นนะครับ นักเรียนไปดูเองนะฮะบุอะไรบ้างก็ไปบุดูบุได้ถึง5ชั้นเลยอันนี้ก็เพื่อจะทำให้ มันป้องกัน น้ำแล้วก็ป้องกัน ความชื้นต่างๆเข้ามาได้มากขึ้นนะครับ คราวนี้เรามาดูค่าที่ต้องดูนะครับ โดยปกติแล้วฉนวนอุตสาหกรรมก็จะมีทำไว้เป็นขนาดขนาดตามความต้องการนะครับ โดยปกติเขาจะทำตามขนาดท่อนะครับ ก็จะเห็นว่าในตารางเนี่ยก็จะมีข้อมูลของท่ออยู่นะครับ แล้วก็จะมีขนาดให้เลือกใช้แล้วก็สำหรับกรณีท่อเหล็กก็จะเป็นอย่างนี้ กรณีท่อทองแดงก็อย่างนี้นะครับ เวลานักเรียนสั่งซื้อเนี่ยก็ต้องดูแคตตาล็อกก่อนนะครับ ดูให้เรียบร้อยก่อนว่าเป็นยังไง ประเด็นถัดมาก็คือค่า K เหมือนเดิมนะครับ ค่าการนำความร้อน ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแถวแรกนะครับ จะเป็นค่าการนำความร้อนในหน่วยวัตต์ต่อเมตรเคลวินเห็นไหมฮะ มีค่า K มาให้เราดู ก็อย่างที่ผมได้บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ ค่า K ยิ่งน้อยยิ่งเป็นฉนวนที่ดีนะครับ ค่า K ยิ่งเยอะยิ่งไม่ดีนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยฉนวนยังต้องดูเกี่ยวกับเรื่องของคุณลักษณะการติดไฟด้วยนะครับ เราดูค่านี้นะครับ Fire Test เห็นไหมฮะ Fire Test เป็นเรื่องของการทดสอบการติดไฟนะครับ ส่วน Flame Spread เนี่ยเป็นเรื่องของการลุกลามของไฟเมื่อตัวฉนวนมันติดไฟแล้วนะครับ แล้วก็ Smoke Develop ก็คือการเกิดควันขึ้นเมื่อฉนวนมันลุกติดไฟว่ามันเกิดควันขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ 3 ค่านี้เป็นค่าที่ต้องดูนะครับ เวลาเลือกใช้ฉนวนคราวนี้เรากลับมาดู 2 ค่าแรกมั่งนะครับ Moisture Absorption ก็คือค่าความสามารถในการดูดความชื้นเห็นไหมครับ ในนี้เขาบอกว่ามีค่าน้อยกว่า 3% โดยน้ำหนักที่ 90% RH อันนี้คือเป็นค่าความชื้นของอากาศนะครับ ก็จะเห็นว่าดูดความชื้นได้น้อยกว่า 3% ก็แสดงว่าฉนวนนี้ก็ไม่ค่อยชอบดูดน้ำเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวต่อไปคือค่า vapor permeability นะครับ อันนี้คือความสามารถในการซึมซาบของไอน้ำนะครับ เวลามีไอมันเข้ามาสัมผัสกับผิวเนี่ย ผิวฉนวนนะครับ มันสามารถจะซึมเข้าไปได้เท่าไหร่นะครับเขาก็พบว่ามีค่าเท่ากับ 0.02 เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้แนะนำฉนวนให้รู้จักหมดแล้วนะครับ นักเรียนสามารถจะดูตัวอย่างคัตตาล็อกฉนวนได้จากเว็บไซต์ทั่วๆไป ก็ลองมาเอาศึกษาดูเป็นตัวอย่างนะครับ ในคราวหน้าเนี่ยเราก็จะลองทำการคำนวณจริงๆบ้างในกรณีที่เราจะใช้ฉนวนในการกันความร้อนในบ้านนะครับสำหรับตอนนี้ก็คงจบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ